สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิร์ดสุผู้สุคนเบิร์ดสุหมองสุบอน พบพ่อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามความรู้สึกของ
อ่าสบายดีสบายดีบ่าวลาว
โดยโดยสบายดีถามความรู้สึกอ้ายกึ่งเพิ่นก่อนตอนนี้มีความรู้สึกจังไดที่เฮือนหลังบักใหญ่ขนาดนี้เลย
ดีใจ
ดีใจ
โดย
ดีใจส่ำใด
ดีใจจนว่าบ่จักลายสิเว้า
บ่จักลายสิเว้าเว้าบ่ถูกเนาะ
โดย โดย
ดีใจที่สุด
โดย แต่เกิดเป็นคนเราบ่เคยได้เฮือนใหญ่ปานนี้
บ่เคยได้ส่ำนี้
โดย
บ่คิดบ่ฝันอีก
โดย
อ๋อแต่ว่าสิ
เราบ่ได้คิดบ่ได้พันว่าสิได้
แม่น ว่าสิเป็นเฮือนเนาะว่าสิเป็นเฮือนเฮาในนี่ถ้าว่าลำพังเจ้าของไปหาเงินนี่
โดย บ่ได้ดอก
บ่ได้
โดย
ยอมรับเลย
โดย
เนาะ
โดย
เว้าคำเดียวสั้นๆบ่ได้
บ่ได้เลย
อืมบ่ได้เลย
คันว่าสิให้หาเงินหาคำนี่บ่จักลายสิหาจักสิไปหา
โดย
ราคาจะว่าเท่าไรนี่ค่ะ
แบบใด
แม่นบ่ได้
จะเฮือนได้
โดย
อันนี้ยังบ่ได้สรุป บ่าวลาวบ่ได้สรุปยอดออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ว่าราคาเฮือนหลังนี้ ประมาณ จักแสนจักล้านนะนะถ้าเป็นเงินกีบก็เว้าหลักล้านซะเนาะถ้าว่าเงินไทยก็เว้าหลักแสน หลักแสนบาท แต่ว่ากลัว พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวสิรวมยอดนำหลังดอกว่าสิสรุปให้ฟังให้ เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่าอยากรู้ว่าราคาประมาณเท่าใดข้อยก็อยากได้คือกันสิเฮ็ดนำแบบนี้จังซั่นจังซี่หั้นนะ
โดย
อ่า ดีใจสุดๆเพิ่นว่า
เอาลงมาพี่ถ่ายรูป
พี่ขึ้นมายืนยืนอยู่ข้างหน้าพี่ก็ได้
เดี๋ยวอยู่อยู่บอนนั้นอยู่บอนเพื่อน
ถ่ายรูปมาครอบครัวบอนบ่เห็น
ใกล้นั้นบ่เห็นเฮือนอยู่เด้ไปถ่ายที่ได้
มามา อยู่กลางลูก
อุ้มเอาลูกนะคนละคน เอออุ้มแบบเดียวกันโอเค พี่มายืนเฮ้
อยู่ข้างนี้ข้างนี้
เอออยู่พี่ก็ได้พี่พี่
เออ อยู่คนละข้าง
อุ้มเอาลูกไผลูกมัน
ยิ้มยิ้มเลยเด้อ
เลี้ยวบังกล้องหนึ่งสองสาม
ก็ยืนห่างกันเถอะว้า
อื ม
อ่า
อ่าหนึ่งสองสาม บุญมีบุญมีเอ้ยเลี้ยวบังกล้องบุญมีหนึ่งสองสามเอออีนางบุญมีนี่ปะบ้านนี้ ภาพคู่พี่น้องเอ้ยครอบครัวเกิกนางลอยเพิ่นเนาะ ดีใจนำเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ดี เนาะพู้นแหละไปเตียงพู้นแหละไปเบิ่งว่าบ่าวลาวได้พี่สั่งมา สิมีปลาคอใหญ่อยู่บ่มื้อนี้เนาะ เป็นว่านางลอย
กินไปแล้ว
คือตอนปูสาดได้หรือว่าเมียสร้างเรามาโปกไว้บ่ แล้วย่านมากินบ่
ดูได้
นี่แหละหรือว่าล่มบ่
ข้าวก้อนลูกโอ้ย
ผู้ผู้ดึงสาดสุดนะผู้ ผู้ไปดึงทางนั้นออก
จงไปไว้ตารางซะอันหนึ่งอันนี้นะ
จากไปหาทาง
เตียงนะ ตารางเฮือนเจ้านะ
เออ
นางลอยสบายดีแล้วนี่
ยัง
สบายดีบ่ล่ะ
สบายดีก่อนลูกปลาลูก
สบายดีปะลุงแล้วลูก
สบาย
โอ้ยไปนั่งพากันไปนั่งครับ
นั่งนำกันอยู่ฝั่งเดียว
เออ
ไวๆลูกโอ้ยลูกเอ้ยเข้ากันนะ
อันนี้ให้นางร้อยเด้อตัวนี้ ไอ้เกิ่งฮู้อยู่บ่ว่าอีหยัง
โอ้
ยังโมโหนี่นะ
เคยใส่อยู่
นั่นดิ
โดย อย่าไปดังมดได้มาเม่นว่าแนวเคียวได้เด้อ
ไว้ประหยัดใช้ได้
ประหยัดใจเด้อ
โมแม่นเอาบึ้มบึ้มบึ้มให้มันลุกแล้วใส่มันจะบดเทีเดียวได้
นี่แบบนี้เขาสิบอกให้เจ้าใส่
เออ
เออสอนเมีย
เด้อ นี่ซ้ำนี่ก็พ่อนี่แล้วก็เอาพื้นมาใส่
เอาไว้อ้อยไฟ
อ้อยไผ่อันนี้เรียกเขาเอิ้นว่าน้ำมันนี่ช่างหน่อยน้ำมัน
ไม่น้ำมัน
ใหม่น้ำมัน
ไม่น้ำมัน
อ้าวนี่ซีน
จะไปไก่ลอยอะไร
บุญเพ่ง
ซีนหมูบ่
แมนแมนเอา
พ่อ
เอาไว้กินโหลดลูกกับผัว
เจ้าหน่อยได้กินสลบ
จะลบ
บ่เป็นหยังดอก ก็สิสลบไว้สลบว่าแท้
จากแรกขนาดเราซื้อมาตอนนั้นยังหอยว่าอยู่หลุมโอ้โห แกได้กินแล้วเถอะ
เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยมา ว่าบ่ให้เอา ทงหยอกทงยางไปดังไฟแล้วมันเป็น มะลอกมะเร็งมาแล้วมันเป็นมะเร็ง
โดย
มันคิวหาสุหาดมอยู่คู่มือ
ดม
มันสิเป็นมะเร็ง
เจ้าเคยใช้บ่นี่เคยดังบ่
บ่ให้จูดเด้อบาดนี้ทงยางเด้อ ยินบ่นางลอย
โดย
ให้เอาอันนี้ อ่อยไฟ
อันนี้ก็ อย่าไปเอามดอันนี้มาใช้ได้เห็นว่ามันลุกบึนๆว่าแม่นะมัน
โห เราเบิดมันก็สิลุกมันสิไหม้ตู้พู้นแล้ว
โอ้ย นี่ซ้ำนี่ก็พ่อนี่ซ้ำนี่นี่ ซ้ำนี่นี่สองอันนี่ก็พ่อ
สมัน
เออสำนั่น
ไฟเด้มันลุกมันลุกเด้
คอยสิว่าภาษาเราถึงอันไหนอันนั้นกูซี
เออ เออ
อืม
อธิบายกันโลดทุกเจ้าฮะ
อืม
คันว่าภาษาลาวบ่บ่เข้าใจกันดิ
เอาเรื่องซิ่งกันเลยนะกู ตะกัด
อ่า
อันไปหาการเครียดก็ได้เครียดอาณาเครียดหน่อยนั่น มันลุกข้างกระบอก ปานว่าเขาบ่เคยอันนั้นตัวนี้เขาได้
เป็นหยังคือหัวแท้
โดย
เจ้าฮะ
มันยังก่อน
คือหัวแบบ <laughs>
เดี๋ยวจะยิ่งเยอะละมอง
บ่ว่าสิ ขึ้นนี่แหละ
ดีใจ
โอ้ย
หัวดีใจ
ดีใจบ่
เดี๋ยวว่ามันสิขึ้นหรือว่า <laughs>
<laughs>
นี่เบิ่งดูในธงนี่ยังในธงนี่จะเบิ่งดูนางร้อย
ป้า
ปลายังเปิดเบิ่งแน่
เอา อันนั้นออกนะ
เปิดธงออกดู
เอาธงออกมันสิตายนะ
ในบ้านเลย
ไม่ให้ตายไวประโคน
พอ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 
ดึงออก
อืมจับตัวนี้แล้ว
ธงยางนะเก็บไว้ใส่ เวลาอยากใส่หันใส่นี้
ว่ามีตัวใหญ่ๆเนาะ
เอียง
ว่ามาอย่างนี้
อยากได้ตัวใหญ่
โว้ยมันก็มีแหล้วเขาก็มาเขาก็มาผ่าเนาะ
แต่มีแลโดดมันทำนี่
ผมว่าได้คำนี้
นี่ทำ
ใหญ่บ่บะคอน่ะ
ๆง่ายโอ้โห
เออเอาเข้ามาพี่
เทเอา
เกือบแม่ลูก เทใส่ทางรถฮะ
โอเคใช่ทั้ง
จับมึงดูฮะตัวใดใหญ่กับผัวจะไปหามาน่ะ
จับเป็นต้นตับ
จับขึ้นมาให้บ่าวลาวเบิ่งดูตัวใหญ่ๆนะ
ขอบดก
จับมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ เฮ้ย
เออ
ยกขึ้น
ยกขึ้น เออ
อ๋อตัวนางลอยสิกินเบิดติบัดนี้
เอาด้านอะไรเอาหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายแล้ว
จับกระจับบังหน้าเจ้าของให้แท้
เอาก็พอดีเลย
อืม
อันนี้เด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 ้ตึงอันนี้
อ้าย อะแล้วนางลอย หาหาหางานให้อีกเลย
เทออกเลย
เทออกจากท้องโลดใส่นะไว้ฮะ
เอาใส่เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ใส่ในถังหันในถังหันในทางพอนุชครับไป
เอาใส่ถุง อันนี้
ตัวไว้ตัวไว้
คือตัวใหญ่แท้น่ะ ป๊าดโธ่
เอาออกจากถุงยัง เอาออก เออเอาโกย เอาโกย
ที่เลย
เอาน้ำสีเด้อเด้อ
ไปกินอันนี้ป่ะอ้าวอ้าว
มันสิตาย
กิน
อันนี้แหละอันยาแก้ไอเด้อ
เอามายามนี้ก็ยังมีมากลำไยเนาะ
มันก็มีอยู่ตลอดท่านแหละ
มีหมากลำไยอันนะ
ลำไยอบแห้ง
เขาอบไว้
พอแต่มันต่างกันบักซีมันเนาะ
อ่าสีมันในมักลำไยอบ กินในมันก็บ่เกิดอัน
ปาดโธ่ตัวใหญ่ลีเนาะจนกำขัด
สงสัยเราจะจัดการอีกจังหน่อย
ไปปะไปเบิ่งมันก่อนมันจะเฮ็ดแนวใดนางลอยนะเบิ่ง เฮ็ดแนวใดบาดนี่ สิค้างจะทางใหญ่บ่ สูบน้ำใส่ดู ดีใจบ่ จับใหม่ดูหาจับให้บ่าวลาวเบิ่งใหม่ดู ปลาตัวใหญ่นะ สิถ่ายรูปเบิ่งใหม่นี่นะมันบ่ชัดเจนพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้นะ
แม่น อืมเอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เสียในได้กิน หึ
เก่งอ่ะ
แกง
<laughs> ดู
แกงสู่บาลาวกินหน่อยเด้อ
ดู
สิทะกินนำเด้อ เจ้าจะสิแกงแกงใส่หยัง ซ้ำนี่บ่ผัวจะไปหานะ
บ่แล้ว
ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวน้อย
น้อยกว่านี้
นี่ด้วย
เออปลาขอผัวเจ้าก็ใหญ่ซ้ำนี่บ่ บ่นางลอย ฮะ <laughs> เอาบ่ บ่บ่จีหัว อ่ะซุป ใครแน่บ่สูบน้ำก๊อกนี่ เบาแน่บ่
ดู
ก็หยอกนางร้อยสี่พี่น้องเลย
ต่อตัวรวนเดอะตัวไง
พอพอพอ พอแล้ว <coughs> ปลานี่นะ พอกินเนี่ยพี่น้องเลยนี่เบิดนี่ ร้อยหนึ่ง ร้อยบาทเท่าไหร่พี่น้องเลย หนึ่งร้อยบาท โอ้คือมีปลาดุกนำบ่น่ะ
อันนี้นะ
หรือว่าปลาดุกผัวเจ้าบ่
บ่
เออมันมีปลาดุกมานำบ่
เอาคุย
บ่าวลาวได้ว่ามีแต่ปลาขอดอกมีปลาดุกแถมมานำตัวหนึ่ง จะกินบ่ได้ปลาดุกหั่นเนาะ
กินได้
กินได้เลยแต่ว่าปลามีเหงี่ยงกินบ่ได้
ดู โน
เบิ่งเด้อปลาดุกมีเหงี่ยงบ่จัก อืม <laughs> ปากใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ สบายได้นั่งลอยนี่อยากกินปลากับปลาแหลนมาหา เนาะ อยากกินปลากับปลาแหลนมาหาสบายอีหลีเลย เออ
ป้าป้ากระแลนมาในเพื่อนเลี้ยงก็คำเลี้ยงก็เพิ่นว่า
กินซีดซีดกับแหลนมาหาอยากกินปลาปลากับแหลนมาต้อนเพิ่นว่า อยากกินแม่ค้อนในบาทนี่ จัดให้ไม่ให้กึ่ง
เดี๋ยวกินก่อนต้องไอ้เกิ่งจัด
เออกินแม่ค้อนให้กึ่งจัดให้โลด กันน่ะนั่นก็บ่อยากอันนี้ก็บ่อยากเลย อยากกินแม่ค้อนบ่ว่าสิโลด
เอาไปนี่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 ไปไปอยู่พุ่นอยู่ ที่ตะไคร้พุ่น
นี่จะไป
ไปไหว้โลดเดี๋ยวสิให้ สาวไล่ไปสอนดังก็ได้
ก็น้องมัน บางทีมันลุกมันดังหมดนั่นแหละ
เออ
บ้า บ่ให้เบิดทีเดียวได้
ก็ย่านแต่ดังซุ้มใส่ซุ้มใส่ที่แบบใส่ลายหั่นนะ
บ่จะต้องตัวต้องคอยบอกนำได้จะต้องเบิ่ง อย่าไปเฮ็ดได้จะมาบึ้มบึ้มโอ้ย เพราะว่าตูบจะสิหมุนก็บ่แห้งอีก มันลุกได้มันคือน้ำมันนี่
ได้ยินแล้วบ่เขาว่านะ เออคันได้ยินแล้ว
มัน คือน้ำมันนี่ได้มันบ่ได้แม่นอันใด
บ่แม่นบ่แม่นไม่ชื่อๆนั่นได้
ไม่น้ำมัน
ไม่ช่องกระป๋าเรื่องเพลง
เออ
เออ
เสียบ่มันเป็น
เรื่องเซ็งเนาะตอนนั้น
เออนี่นะเจ้าเคยดังบ่เจ้าว่าบ่เจ้าเจ้าว่า
เข้าใจ
เออสกันมาน้
ไผจะบ่ฮู้
ไก่น่ะมันหลุดออกซะบ่น่ะคือว่านี่เด้
ำสกันมาน้ำนะตะลุ
โดย
นะ
คนมันโตกัน
มันบ่หิวน้ำมันตายแล้วบ่ไก่อยู่ในซุ้มน่ะจะให้น้ำมันอยู่บ่
น้ำบ่มี
กูแก้ทะเล
เจ้าให้บ่มื้อเช้านี่นะเฮายังเมาเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี้ก็ให้
เบิ่งคือ เบิ่งคือแห้งแท้อันกะละมังกัน
นี่จะตัดขวดนะแล้วก็เจาะแล้วก็เอาเสือกผูกใส่ในนั้นมันจะบอกคว่ำ
อืม
นี่นี่ขวดน้ำให้
ผูกใส่ข้างซุ้ม
ผูกใส่ข้างสุ่มนะเอาไปเห็ดแบบนี้นะจนตีมเหยียบความไม่ได้กิน มีแต่เห็ดสองขวดหาก็ได้แล้วก็ห้อยเข่าใส่หั่นให้มันจกกิน
แมลงจึงจับไก่ตัวนั้นสองตัว ไปกินข้าวเขา
มันจะไปกินเข่าเขาหันตี้ขับบ่คัง
นี่มันกินอยู่นี่
นี่มันก็กินเราเล่นนี่
อืม แมลงจึงจับ
มันลงให้หน้าแหละมั้งหั่น
อิ่มมาแล้ว
เอออยู่หั่นเนาะ
เออมันอิ่มแล้วมันนอนแล้วผม
อิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วเบื่อเบื่อกินแล้ว
เมื่อยกินเลยอิ่มเดี๋ยวขึ้นมานอนจะหน่อยท้องบุอันนั้นก็ลงไปกินอีก
ตัวตัวนี้จะอิ่มแล้วพอใส่แต่ยังไม่ได้ใช้น้ำ ไก่ตัวนี้จะไข่แล้วผมไปตามเบิ่ง มันแดงแล้วเด้
เออหักมันในคาขังมันดิ
ไก่ตัวนั้นคันเลยไก่คูน
โอ้
เพลงบ่กินติหมักสม
คันไวเลยเนาะ
เอาไหม
นี่เจ้าน่ะกินหมักสมอย่ากินหลายหมักลำไย ฮ้อนในเขากินหลาย
แซ่บบ่
เอาไว้ได้ยินว่าบาลาวามีจากบาลาวถือยังบุลุงปุงปิงจังเนี่ยคนหูยิ้ม
ขอบใจหน่อยแม่
อืม
ขอบใจบาลาวไหม
พ่อได้แม่ขอบใจเด้อ
ว่าแม่ ว่าแม่
บ่ได้กินบ่กินเอากินเอาบัดนี้
หันสั้นเขาเสียเมื่อได้หันจะบอกเข้าใจได้
หามากกว่าเสียมือเนี่ยมะ
อ่าเข้าใจเด้อ
ไหวกินดอก เอาบ่
เข้าใจ
บุญเพ่ง บุญเพ่งหันมาหาข่อยเดี๋ยวมาพี่
เรียกมาเพิ่นเด้อ
ยังคากินบุญน่ะโอเค
มานั่งนั่ง สิขอบใจเพิ่นอยู่ ขอบขอบใจเพิ่น
Lớn lệ cho đi bao bộ có cao
ใส่อีก
nhau
นางร้อยน่ะบ่มักใส่เกิบแต่หันเด้เหยียบตีนเหยียบเหยียบมันน้ำอะไรฮะ อันน้ำลายเจะใส่เลย
ยาดีบ่น่ะน้ำลาย
เจะใส่แล้วก็ทูๆเบิ่งว่ามันมีมันเห็นมันปักอยู่หม้องใด
เฮ้ย
ฉันเหลือมาอยู่ในตอนนี้
เนี่ย ไผสิเห็นหุกเขาบ่ได้เห็นหุกเด้อ
ง่าย
อืม
เอาก้อย
นั่น
เช่าได้
เขาเกิบบ่ใส่เฮ้ย
เออเขาบ่เห็นหุกนะ มันบ่หยอกนะ เก็บไว้เด้อทงหยอกทงยางถูกทงนา
เอาหยัดหยัดไว้เวลาเราอยากใส่เด้ถุงมันถุงใหม่อยู่มันถุงเปื้อน
ปูนนะ ทงมายัด แต่เมื่อเช้านี้เขาว่าอยู่ที่ช่างเขาว่าเก็บเอาไป
อืม
ไม่หมอกต่อลืมจะน้อย ลูก
Thế thế thế
ลูกเล่นหันเล่นนี่เหยียบได้
lệ thì làm này có số quần rồi
เจ้าอยู่สวนวะอ่า
cô rồi
ไป
có cho có ngay này cái liền
<coughs> ไป ไปเอาอันเบี้ยมาพริกน้ำปลาจะเริ่มเลย ยาวแล้วบอลนี่
ยังนะ
ปะใส่ อยู่ใส่
ใจ
ขึ้นเฮือนไหน
โอ้ได้ทุกคนนะ
เขาได้ปลูกสองสามต้นยา
โอ้ยสองสามต้นน่ะมันเป็นหมากกินปานใดเด้
จำสิกิน
เออสองสามต้นนี่แหละ
ครัวมันให้ได้หั้นนะทองคำต้นมันก็ดิ
ก็ยันครัวบ่ได้ฮัน
ห่านี่
จังบ่อยากปลูกหลาย
Con cho làm mình đi luôn.
เออ เออไปเอาโลด
คือเฮ็ดหลายแต่สนานผักน่ะมันสิคั่วได้อยู่บ่ คือบ่เอาเครื่องนานซะคนละเครื่องนาน
Rồi
เอาเออ
หนังดีๆเนี่ยกว่าเฮ้ย
เออ
เฉลี่ยบ่
อืม
อ่าเป็น
เฉลี่ย
คือบ่
น้ำ
เบิ่งน้ำปักตีน
ใส่สิ้น คือบ่ใส่สิ้นน่ะ
ซาซา
บ่ สิ้นน่ะไปทางใดคือบ่ใส่
อ่าอ่าไอเอ็มตะกุยอ่าจำไหมจำ เอ็มตะกุย
มันก็จางมัน
พี่ว่าใส่ส่งอันนี้แล้วใส่สิทธิ์จะหน่อยสินเหีย
อ้าวเฮาใส่สิ้นนะก็ใส่ส่งซ่อนอยู่ข้างใน บ่แม่นสิ
นั่ง นั่งร้อยใส่สินใส่สินเนี่ยนั่นเป็นเขื่อนไปกับคนว่าจะหน่อยสินเหีย
ใส่แต่ผ้าถุงอย่างเดียว เขาซักก็ส่งวงส่งวอร์มเด้ส่งขายาวคือว่ามีหลายโตอยู่ จักอยู่ไสซ้ำ
อ่าคนเอ็มจาเด้อ
ส่งพญาได้มาใหม่ได้บางหลายโตตัวใหม่ๆค่ะ
อืม ส่งวอร์มแล้วมาใส่ก่อนมันก็สบายนั่ง
มัน มันผาสบายเลยน้องเลย มันอึดอัด น่ะหมากลำหมากลำไยพระยันพิษเนาะปรับรถคือเปลี่ยนถาม บ่ลังลอยเจ้าบ่อยากพิษติ
กินดีๆเนี่ยก็เฮ้ยกินแล้วทมปุดๆปัดๆอยู่ไอ้เกิ่งหั่นเขาว่าเจ้าหั่น
ผมไม่ใช่
มันพูดมาทางพี่ของใดนี่
ว้าว
นี่ขนมอันนี้
บ่กินเลยนี่บ่กินกันเลยนี่
ก็ มันกลางคอเด้อันมันมีกลาง
บ่บ่ บ่มักเด้นี่ มักเกี่ยงนี่
ไป
ทั้งสองหั่นแหละ
แกะเบิ่งดูแกะให้ลูกกินเบิ่งดูมันหวานอยู่บ่
ทั้งสองหั่นแหละทั้งมันทั้งแม่
แม่ยาเราคนแกะมันน่ะ แกะเด้อ
อักชมแล้วใครเด็กน้อยกิน
อืม
มันนั่นนั่น
เดี๋ยวบ่มักได้โลห้าสิบพันบ่ได้หั่น โลละห้าหมื่นกีบผู้ได้ หมักลำไยนี่
บ่กิน
เออโลละห้าสิบคือกันพี่น้องเอ้ยหมักลำไยตอนนี้
มันนี่เนี่ย
ห้าหมื่นกีบหั้นนะ
เออก็
เกือบตกโลละร้อยเลย ถ้าไหลเป็นเงินบาทก็ดี
มันสิไปทำยาได้เฮา
เป็นหยังอะนะ
เด้อ หายาออกเลยนี่
ฮะ
น่ะ
เต้า
กินคืนทางเก่า
<laughs> นะอิ
กินมันคืนทางเก่ากินแหละบุญเพลง อิ่มเลยกะยา
อืม
สิไปหามยาใช่อีกยังตายคิดบ่จบสิไปหาสูบยาอะไรบัดนี้
เอาอีกนะ
แกะกาบมันออกก่อนให้ลูก
อันนี้เด้อสิให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ที่เพิ่นฝากเงินมา
นะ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 
เอ่อ ซื้อของอยู่ของกินนี่แหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สงสาร ฝากให้บ่าวลาวเป็นสะพานบุญให้ ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เด้อว่าซั่นบ่
นางลอยใส่ถุงยาง
แกะใส่ในถุงยาง
ต้องให้เงินสดเพิ่นน่ะ
แกะถุงยางนะไปเลยไปถิ่ม
อืม
ถิ่มลงให้น้องให้หน้าก็ได้
อืม
เอามาเบิ่งดูหาหมากหนึ่งให้เกิน ข้อยก็อยากกินคือกันเด้สิมานั่งเบิ่งซุมเจ้ากินอยู่นี่
กินแล้วนะบ่ได้ว่า
ผู้ซื้อมานี่ยังบ่ได้กินจักหมากเลยนี่อ้า
นี่ กินแล้วนะมาลำไยกินแล้วนะ
กินกิน
เอาถุงยางนะออกอันหนึ่งแล้วก็มาแกะ
สองอย่างนี่สองอย่างนี่ให้เฮาเด้อ
กาบเออ
จะน้อยสิมานั่งกลืนน้ำลายน้ำนั่งร้อยนี่บ่ได้บ่แม่นนั่งร้อยเด้ มานั่งเบิ่งบ่าวลาวกลืนน้ำลายเอือกนี่
อ่าเก็บถุงกาบมันเก็บใส่เออ แล้วก็ไปเทถิ่มเทใส่หน้าก็ได้เป็นเป็นฝุ่น
อืม
เป็นไปใช่
เออแกะแกะดีๆลูก หวานบ่ หวานบ่
นี่อันนี้นะกินนะบ่ไอ้ดอกอันนี้นะ
อ๋อกินกับยาหรอก
เออ
เป็นไข่เป็นยังเขายังให้กิน
เออ
ลืมเบิ่งไม้อยู่ตารางเนาะมันเหลืออยู่
แผ่นหนึง
บ่ไม้เส้นไม้สี่แปดยังเหลืออยู่บ่
ไม่ชิ้นนะสี่แปดหมดแล้ว มาขามก็ได้สี่แปดนะ
เหลือแต่ไม้อีกก็ ไม้อีกก็
มีแต่ไม่นาสิบนา
เป็นเนี่ยแต่ตัวเส้นไหนใหญ่นะ
อืมนาสิบห้า นาเจ็ดโตบ่หรือแปดโตมุมนี้แหละเจ็ดกับแปดนี่แหละ
ยังเหลือหลายอยู่
พ่อจะบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
เห็นยัง
เฮ็ดหลังคาออกมาแล้ว
เรือแล้ว
เฮ็ดกระเทิบออกมาเด้
โดย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ไอ้เกิ่ง
บ่เป็นดอกเฮา
มา
บ่เป็นเลยจะหยุดเด้อ อย่าต้องเว้าหยังหลายกันบ่เป็นเลยจะหยุด นางลอยอยากได้อยู่บ่
อยากได้
อยากได้ มีหยังนางลอยบ่อยากได้น่ะ
อ้าวบ่ล่ะค่อยเกะแล้ว
เฮ้ย
บ่อยาก
อันนี้ให้ลูกเจ้าฮะ
ลูกบ่กิน
อันนี้
ไว้หาทงหาไว้ทงหา
อย่าบ่กินนะได้กินอยู่
สวน
แกะเอาให้มันดีๆนะมันแกะบ่เป็นอย่างนั้นในน้ำเหีย อ่า
นี่แหละแกะอยู่
ว่าว่าลูกบ่กินพุ่นน่ะ กินแซ่บเฉยฮะดิ
อันจิตานี่นี่นี่
บุญมีเลย กินมาบุญมี
นี่นี่ทิ่มใส่ถุงนี่ เออ
กินไปเลยนะกาบมันหืด
เนาะ มันสิเป็นหยังบ่
แกะง่ายๆเนี่ย
ทีมออกนอกกู คะแนนทงยงทงยางนะเก็บบ่ให้ยังยายแน่นี่ยังอ่ะแพมเพิร์สลูกบ่ฮะ
เออมาไปขาบเด้อ
เก็บไปทิมบอนใหม่
เอาซะ
มาไปขาบ
มาไปเอาอยู่พุ่นคอย ไปอยู่พุ่น
คุดคุ้ม
คุณคุมถมไว้เด้อบัดนี้เด้อ
คุดคุ้มจอกจอกแล้วก็พังทมโลด
ทางถมเด้อ
เลย
ถอดออกแล้วคุดคุ้มพังโลดพังนั่นใส่ก็ได้มันบ่เป็นหยังดอก คันคุด
อันบ่ขุดนี่คือว่าหั่นแหละ
โอ้ย คุดแล้วก็ทมแล้วก็เหยียบลงแหนนโลด
นั่นได้จังเว้าขอโทษนำมาเนี่ยได้จังไปหมักบ่
มาแพมเพิร์สนะ
อืม
เอามันมีขี้ได้ซะ
อ้าวมันได้กิน มันหมักมันเหม็นได้สมา
กินได้ลูก
ขี่บ่ขี่มันก็คาบ
เออเจ้าก็กินเด้อเด้อมันมีน้ำรุดเจ้าก็ได้ มาให้เจ้านำมามาหยุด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 
อืม อืม
นี่นี่นี่เจ้าของเจ้าเนี่ย อะ เออ
กินโลดน้ำมันค่ะ
อืม
มันดูกินน้ำมันค่ะ